อ่ะนะครับสำหรับวิธีการนะครับจอดเข้ามาเทียบนะครับกำแพงฝั่งซ้ายมือนะครับสำหรับมือใหม่กลัวมากๆเลยนะครับกลัวที่ด้านข้างจะไปครูดนะครับวิธีการที่เรานะครับจะเดินหน้าไปเทียบกำแพงนะครับทำได้ด้วยการกะระยะแบบนี้ครับเดี๋ยวไปดูกันครับว่าเราจะกะระยะยังไงไปดูกันครับ สวัสดีครับผมพี่ตั้ม TAMIYA นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับมือใหม่เลยนะนะครับเวลาขับรถไปเทียบกับกำแพงครับนะครับมือใหม่หลายคนไม่กล้าครับเวลาไปจอดเทียบกำแพงก็จะจอดห่างมากๆเลยนะครับเพราะว่ากลัวด้านข้างเราเนี่ยไปเบียดกำแพงกลัวกระจกมองข้างเราเนี่ยไปคูดกำแพงนะครับรถใหม่ป้ายแดงออกมาก็ไม่อยากให้เป็นรอยนะครับอ่าสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำเพื่อนๆเลยนะว่าเราจะต้องกะระยะยังไงเราจะต้องดูยังไงในการกะระยะนะนะครับสำหรับมือใหม่นะครับที่อยากรู้ว่าเราจะกะระยะแล้วก็หมุนพวงมาลัยยังไงในการจอดเบียดกำแพงแบบนี้นะครับก่อนที่จะไปดูครับฝากเพื่อนกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับกดแล้วใช่ไหมครับถ้ากดแล้วไปไปดูกันครับ สำหรับการกะระยะนะครับฝั่งซ้ายมือนะครับให้เพื่อนๆนะครับ ขับรถเข้าไปช้าๆนะนะครับโดยการนะครับ เมื่อเพื่อนๆขับรถมานะครับให้เราเพื่อนๆนะครับ คว่ำซ้ายครับนะครับคว่ำซ้ายนะครับแล้วรถจะเริ่มไหลเข้ามานะครับดูจุดกึ่งกลางนะครับคอนโซลนะครับจากฝั่งซ้ายไปฝั่งขวานะครับดูจุดกึ่งกลางนะครับเทียบกับขอบเท้าฟุตบาทขอบฟุตบาทที่ติดกับพื้นนะนะครับขอบกำแพงนะครับขอบกำแพงที่อยู่ติดกับพื้นนะครับจุดหักหักมุมนะนะครับ ให้โค้งเข้ามาครับให้โค้งเข้ามานะครับแล้วพอจุดกึ่งกลางนะครับเลยนะครับเลย ตรงฐานฐานกำแพงเนี่ยนะครับให้คือล้อตรงนะครับพอคือล้อตรงปุ๊บนะครับแล้วหมุนขวาครับคว่ำขวาครับ คว่ำขวาครับนะครับค่อยเดินหน้ามาครับช้าๆนะครับแล้วจุดกึ่งกลางนะครับมันจะเริ่มนะครับเริ่มเบียดเข้ามานะครับเริ่มหันเข้ามาถึงฐานนะครับฐานของกำแพงนะครับ ถึงฐานกำแพงปุ๊บนะครับพอถึงฐานกำแพงในระยะที่เรามองนะในระยะที่มองเนี่ยนะครับถึงฐานกำแพงปุ๊บนะครับอ่าพอถึงปุ๊บนะครับ อ่าถึงเรียบร้อยแล้วคือรถตรงครับอ่าแล้วขับตรงๆไปได้เลยนะครับแบบนี้ครับนะ นะครับเพื่อนๆก็จะสามารถนะครับ จอดเทียบกำแพงได้นะนะครับทีนี้ก็คือวิธีการจอดเทียบกำแพงนะครับก็จะมีระยะห่างประมาณนึงพอให้คนลงได้นะนะครับแล้วถ้าเพื่อนๆนะครับต้องการจะจอดให้เบียดมากกว่านี้นะครับเพื่อนๆสามารถถอยหลังเบียดเข้ามาได้นะแต่ตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราออกไปดูด้านนอกก่อนว่า ฝั่งนู้นสามารถเปิดประตูได้ไหมนะครับเดี๋ยวไปดูด้านนอกกันครับขออนุญาตใส่แมสก่อนนะไปครับ นะครับด้านนอกก็จะประมาณนี้นะจอดชิดกำแพงประมาณนี้ครับเนี่ยกำแพงอยู่ประมาณนี้นะครับซึ่งก็จะมีระยะห่างประมาณหนึ่งพอให้คนที่นั่งมาด้วยนะเปิดประตูแล้วก็ลงจากรถได้นะครับทีนี้เราลองมาดูครับว่าถ้าเราเปิดประตูเนี่ยนะครับมันจะเปิดได้ประมาณไหนมาครับมาดูกันครับ ประมาณนี้นะนี่ครับเปิดประตูแล้วก็ลงจากรถได้นะครับประมาณนี้เลยนะนะครับซึ่งระยะห่างเนี่ยนะครับก็มีประมาณหนึ่งนะครับทีนี้นะครับเมื่อเรา เอ่อมาคนเดียวสมมุตินะเรามาคนเดียวใช่ไหมครับ แล้วทีนี้นะเราจะจอดให้มันชิดมากกว่านี้นะครับเพราะว่าตรงนี้มันก็กินพื้นที่ไปเกือบเกือบครึ่งถนนเลยนะครับเราจะจอดให้เบียดมากกว่านี้นะ โดยที่เราไม่มีผู้โดยสารอยู่ฝั่งนี้เราสามารถจอดเบียดได้เลยอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าถ้าเราจอดเบียดมากกว่านี้จะทำยังไงไปดูครับ อ่ะทีนี้นะครับสมมุติว่านะครับ เราขับรถมาคนเดียวนะครับเราไม่มีผู้โดยสารฝั่งซ้ายนะครับ เราจะจอดเบียดกำแพงให้ได้มากที่สุดนะนะครับวิธีการนะครับก็คือว่าเราก็ต้องเดินหน้าถอยหลังนะครับโยกนะครับแต่สมมติว่าตอนนี้ด้านหน้ากับด้านหลังไม่มีรถเลยนะครับเราสามารถถอยหลังได้นะครับเราจะใช้การถอยหลังให้เป็นประโยชน์นะครับใส่เกียร์ถอยหลังครับนะครับแล้วนะครับคว่ำซ้ายครับเพราะว่าเราจะถอยหลังเอาท้ายรถเนี่ยไปทางฝั่งซ้ายเราก็ต้องหมุนพวงมาลัยไปทางฝั่งซ้ายนะนะครับด้วยการคว่ำซ้ายครับผมนะครับคว่ำซ้ายแล้วดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายครับให้รถเฉเข้ามานะครับพอท้ายนะครับท้ายรถบังกำแพงนะครับบังบังกำแพงปุ๊บนะครับคือรถตรงครับ คือรถตรงนิดนึงนะครับแล้วคว่ำขวาครับนะครับคว่ำขวาปุ๊บ รถจะโค้งมาครับโค้งมาครับโค้งมาโค้งมาปุ๊บนะครับแล้วเราจะเริ่มเห็นนะครับ เริ่มเห็นช่องว่างระหว่างกำแพงกับตัวรถนะนะครับเมื่อเห็นเรียบร้อยแล้วนะครับปุ๊บอ่าเราก็รอดูว่ามันขนาดหรือยังนะครับค่อยๆค่อยๆขยับมาครับค่อยๆขยับมาปุ๊บนะครับพอเราดูว่านะครับขนาดเรียบร้อยแล้วนะครับอ่าขนาดเรียบร้อยแล้วปุ๊บอ่าคือรถตรงครับอ่าแบบนี้ครับ เพื่อนๆดูครับ ตรงจุดอ่าเส้นสีฟ้าเนี่ยนะครับก็จะ อยู่ในแนวเดียวกันกับของอ่าฐานกำแพงนะนะครับทีนี้นะครับเดี๋ยวเราออกไปดูด้านนอกอีกทีนึงว่าเราจอดชิดแล้วมันได้ประมาณไหนไปดูกันครับ นะครับ เมื่อเราจอดชิดกำแพงมันก็จะชิดประมาณนี้นะนะครับระยะห่างประมาณนี้เลยครับอ่าจอดชิดกำแพงนะครับเดี๋ยวผมถอยออกมา ให้ดูมุมกว้างๆนะนะครับนี่มุมกว้างๆนะครับเราก็จะจอดชิดกำแพงได้ประมาณนี้นะครับสำหรับมือใหม่นะครับก็ลองไปทำดูครับโดยการเช็คระยะนะครับจุดกึ่งกลางเทียบกับฐานฐานตรงนี้นะเนี่ยครับฐานไอ้ฐานกำแพงนะครับฐานกำแพงไล่ไปเนี่ยนะครับเทียบกับจุดกึ่งกลางของรถนะครับในการกะระยะนะครับเพื่อนๆก็จะสามารถ จอดเทียบกำแพงได้นะครับอ่ะก็ไว้เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับขอบคุณครับผม อ่ะนะครับสำหรับการจอดเทียบกำแพงนะครับเดี๋ยวผมสรุปสั้นๆให้เพื่อนๆเข้าใจนะครับวิธีการเป็นแบบนี้นะครับเมื่อเพื่อนๆนะครับจะจอดเทียบกำแพงฝั่งซ้ายนะครับขับรถมาปุ๊บนะพยายามอยู่ตรงกลางเลนของเลนซ้ายก่อนนะครับแล้วทีนี้เมื่อเราเห็นด้านหน้าแล้วว่าเราจะเทียบกำแพงฝั่งด้านหน้านะครับเราก็ทำการคว่ำซ้ายครับอ่านะครับคว่ำซ้ายปุ๊บนะครับแล้วรถก็จะเฉเข้าหากำแพงปุ๊บนะครับแล้วนะครับให้เพื่อนๆนะครับ สังเกตนะครับจุดกึ่งกลางของคอนโซลนะครับอยู่ตรงด้านหน้าใต้กระจกด้านหน้านะนะครับวิธีการกะระยะนะครับคือว่าไล่จากฝั่งซ้ายไปถึงฝั่งขวาสุดเนี่ยเอาตรงกลางของคอนโซลนะครับเทียบนะครับตรงกลางนี่คือตรงกลางที่อยู่ใกล้ๆตรงกระจกบานหน้านะนะครับอ่าหรือว่าอยู่ตรงใกล้ๆที่ปัดน้ำฝนตรงจุดนั้นแหละครับเป็นการเทียบนะนะครับถ้าเพื่อนๆไม่มีจุดเซ็นเซอร์แบบของผมนะเพื่อนๆก็หาสติกเกอร์มาแปะหาอะไรมาแปะไว้ชั่วคราวก่อนนะครับหรือว่าจะดูตรงที่ปัดน้ำฝนก็ได้ตรงที่มันนูนๆขึ้นมานะตรงหน้ากระจกนะครับเพื่อนเพื่อนๆสามารถกะระยะเอาตรงนี้กะระยะได้เลยนะครับเมื่อคว่ำซ้ายเข้ามานะครับเราจะเข้าเทียบกำแพงฝั่งซ้ายนะครับคว่ำซ้ายเข้ามาปุ๊บนะครับให้รถเฉเข้ามาครับเฉเข้ามาปุ๊บนะครับแล้วให้นะครับจุดกึ่งกลางเลย นะครับฐานกำแพงนะครับฐานกำแพงปุ๊บพอเลยฐานกำแพงไปปุ๊บนะเธอเลยไปประมาณนี้นะครับแล้วคือล้อตรงครับแล้วรถมันจะเดินหน้าเข้าหากำแพงครับ เมื่อเดินหน้าเข้าหากำแพงได้นิดนึงนะครับแล้วก็คว่ำขวาครับนะครับพอคว่ำขวาเสร็จปุ๊บนะครับรถมันจะเฉกมาเฉกมาเฉกมาปุ๊บนะครับเพื่อนๆดูดีๆนะนะครับค่อยๆทำนะครับค่อยๆทำดูด้วยนะครับว่าด้านหน้ามีกระถางมีอะไรไหมนะครับอ่าถ้ามันโล่งๆก็ค่อยๆปล่อยรถไหลไปเรื่อยๆครับ ปล่อยรถไหลไปปุ๊บนะครับแล้วสังเกตจุดกึ่งกลางครับนะให้มันวิ่งเข้ามาใกล้ใกล้ๆเทียบตรงฐานกำแพงครับวิ่งเข้ามาให้มันบรรจบกันนะครับพอมันทับกันพอดีปุ๊บนะบรรจบกันเรียบร้อยปุ๊บ คืนล้อตรงแล้วก็ใส่เกียร์ พี ลงไปทำธุระได้เลยนะครับ แบบนี้นะครับจะทำให้คนที่โดยสารมาด้วยด้านข้างฝั่งซ้าย สามารถเปิดประตูลงได้นะครับทีนี้นะครับถ้าเพื่อนๆบอกพี่ตั้มครับผมมาคนเดียวครับผมอยากจอดให้ชิดได้มากที่สุดแล้วครับอ่าทีนี้เราก็ต้องทำ step ที่สองครับด้วยการถอยเทียบฟุตบาทนะครับใช้หลักเกณฑ์นี้ได้เลยนะครับวิธีการถอยครับ คว่ำซ้ายเหมือนเดิมครับนะครับคว่ำซ้ายเหมือนเดิมแล้วใส่เกียร์ถอยหลังครับรถถอยมาดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายครับด้านท้ายรถเรานะครับจะวิ่งเข้าหากำแพงนะครับให้ด้านท้ายเรานะครับบังกำแพง เมื่อบังกำแพงปุ๊บนะคือล้อตรงปุ๊บถอยมาได้นิดนึงนะครับประมาณนึงแล้วก็คว่ำขวาครับพอคว่ำขวาเสร็จนะครับ ท้ายมันจะเริ่มบานออกมาทางฝั่งขวาครับบานออกมาบานออกมาบานออกมาเรื่อยๆนะนะครับพอบานออกมาปุ๊บเราจะเห็นช่องว่างระหว่างตัวกำแพงกับรถเรานะครับมีช่องว่างประมาณหนึ่งนะครับพอมีช่องว่างประมาณหนึ่งเราก็ดูเทียบว่ากำแพงกับตัวถังรถเราเนี่ยขนานกันหรือยังถ้าขนานปุ๊บคือล้อตรงแล้วหยุดรถได้เลยอ่านะครับถ้าเพื่อนๆอยากให้เบียดมากกว่านี้นะครับก็ ทำ step อีกทีหนึ่งครับเดินหน้าแล้วก็เดินหน้าไปปุ๊บแล้วก็ถอยหลังอีก step หนึ่งนะครับแต่ก็ต้องทำด้วยความระมัดระวังนะเพราะว่าด้านซ้ายเนี่ยนะครับก็อาจจะไปเบียดด้านข้างได้ก็ดูดีๆแล้วกันนะครับโดยการดูกระจกมองข้างนะว่ากระจกมองข้างเนี่ยมันมีระยะห่างจากกำแพงมากน้อยแค่ไหนนะครับถ้ามันเบียดกำแพงมาก เราก็โอเคแล้วไม่ต้องเบียดไปมากกว่านี้เดี๋ยวกระจกมองข้างมันจะเป็นรอยนะครับก็ประมาณหนึ่งนะครับพอเราจอดได้เรียบร้อยปุ๊บอ่ะใส่เกียร์ P ปุ๊บก็ลงไปทำธุระได้เลยนะครับก็หวังว่านะครับสำหรับคลิปนี้นะจะเป็นประโยชน์สำหรับมือใหม่ในการกะระยะนะครับในการกะระยะนะครับแล้วก็ไปจอดเทียบข้างกำแพงโดยที่รถเราไปเบียดกำแพงได้ประมาณหนึ่งนะนะก็ใช้เทคนิคนี้นะครับในการจอดเทียบกำแพงนะครับถ้าเพื่อนๆนะครับงงสงสัยอะไรยังไงคอมเมนต์สอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับกับการจอดเทียบกำแพงนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะนะครับมือใหม่นี่กลัวมากๆเลยนะครับสำหรับการจอดเทียบกำแพงเนี่ยนะครับก็กลัวว่าจะไปครูดนะครับกลัวว่ากระจกมองข้างจะไป โดนกำแพงเบียดเป็นรอยนะครับก็ ลองทำตามคลิปนี้ดูครับนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะนะครับถ้าเพื่อนๆนะครับมีเทคนิคอย่างอื่น มีวิธีการอย่างอื่นนะครับอยากแชร์คอมเมนต์บอกผมด้วยนะผมอยากรู้ว่าเพื่อนๆใช้เทคนิคอะไรบ้างในการกะระยะนะครับอ่านะครับหรือว่าเพื่อนๆนะครับจะไปพูดคุยกันใน Facebook กลุ่มนะครับก็สามารถจอยเข้ามาได้เลยนะนะครับ Facebook กลุ่มอยู่ตรงนี้นะครับหน้าปกแบบนี้เลยนะครับจอยเข้ามานะครับเดี๋ยวผมรับเข้ากลุ่มก็เข้ามาได้เลย สามารถตั้งกระทู้ถามได้เลยว่าถอยเข้าซองแบบนี้ทำยังไงถอยเข้าบ้านแบบนี้ยังไงนะครับก็ตั้งกระทู้ถามได้เลยนะนะครับทุกคนอยู่กันแบบพี่แบบน้องนะครับอ่าถ้าใครอยากจอยเข้ามาก็ลิงก์อยู่ด้านล่างนี้นะครับกดจอยเข้ามาเดี๋ยวผมรับเข้ากลุ่มให้นะครับไว้เจอกันใน Facebook กลุ่มนะครับขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่เข้ามาดูเข้ามากดไลค์กดแชร์ขอบคุณมากๆครับสำหรับเพื่อนใหม่ที่เข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดปุ่ม subscribe ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดปุ่มกระดิ่งครับข้างปุ่ม subscribe นะครับก็จะเป็นการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆเข้ามาเพื่อนๆก็จะได้ไม่พลาดทริคเด็ดๆเคล็ดลับดีๆครับสำหรับวันนี้ก็ต้องไปแล้วละครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมเปิดไฟเลี้ยวกันนะครับ